สวัสดีครับ วันนี้แจ็คมีร้านมาแนะนำนะครับ ชื่อร้านข้าวซอยบ้านเหนือ จังหวัดอยุธยาครับ เป็นร้านประจำร้านโปรดของแจ็คเลย มาทุกครั้งต้องแวะทานครับ จะมีขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อ ที่เป็นจานด่วนขึ้นชื่อของที่นี่ ขอบอกว่ารสชาติอร่อยไม่ผิดหวัง ร้านตั้งอยู่ถนนเส้นหน้าโรงพยาบาลอยุธยานะครับ หาไม่ยากเลย ให้สังเกตซ้ายมือไว้ครับ ป้ายอย่างใหญ่ว่าร้านข้าวซอยบ้านเหนือ นอกจากข้าวซอยเนี่ยเขายังมีอาหารเหนืออีกนะครับ วันนี้แจ็คจะทานลาบหมูเพราะว่าเป็นเมนูโปรด รสชาตินี่อร่อยมากหอมเครื่องเทศครับ ดีมากๆเลยจานนี้ถ้าใครมาให้สั่งนะครับ ลาบหมู แล้วก็หมูทอดน้ำปลากรอบนอกนุ่มใน อันนี้ก็เด็ดครับ อร่อยมาก พูดแล้วยังน้ำลายไหล <laughs> อาหารราคาไม่แพงนะครับ ที่นี่ราคามิตรภาพกันเอง เหมือนได้ทานที่เหนือจริง ๆ นะครับ เพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเป็นคนเหนือนะครับ นี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นแกงยอดมะพร้าวอ่อนใส่ไก่ อันนี้ก็อร่อยมาก อาหารพวกนี้นะครับทำจานต่อจานทำสดๆใหม่ ๆ เลยนะครับ แล้วอันนี้ก็ทีเด็ดหอมมากคั่วแคไก่ ท่านใดที่เป็นแฟนเพจปันกันปรุงนะครับ ได้ดูวิดีโอปันกันปรุงหรือดูวิดีโอนี้นะครับ เวลามาเที่ยวอยุธยาเนี่ยอยากให้แวะร้านนี้ครับ ร้านข้าวซอยบ้านเหนือ นอกจากข้าวซอยก็ยังมีอาหารเหนือเมนูต่างๆ อีกมากมายนะครับ แต่วันนี้จะทานแค่นี้แหละ ทานเยอะไปเดี๋ยวจะไม่หมด อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสมาอยุธยานะครับ อย่าลืมแวะทานร้านข้าวซอยบ้านเหนือนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ